ใกล้ช่วง เอาใหม่ใกล้ช่วงเทศกาลมอเตอร์โชว์กันแล้วนะคะพี่ๆสำหรับ สาม คันนี้ที่บีมพามาชมกันเป็นรถที่เตรียมพร้อมจะส่งมอบให้กับลูกค้า ในช่วงแคมเปญมอเตอร์โชว์นี้ค่ะ บีมขอย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดของเราค่ะ จะเข้าในงานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานีเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมวันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจตัวรถ Isuzu Mu X ทุกรุ่น สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับบีมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้เลยค่ะ เพราะแคมเปญตอนนี้นะคะพี่จะเป็นแคมเปญเดียวกับงานมอเตอร์โชว์เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่อยากจะซื้อรถในช่วงนี้นะคะบีมขอย้ำโปรพิเศษให้กับพี่อีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น Active Elegant แล้วก็ Ultimate นะคะ เหมือนทั้ง สาม คันด้านหลังบีมคันนี้ จัดไปเลยค่ะสำหรับฟิล์มภายในเซ็ตเต็มให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เจอกันกับบีมนะคะ ที่งานมอเตอร์โชว์วันที่ ยี่สิบแปด นี้ได้เลยค่ะสำหรับบีมแล้วก็ทีมงานอิฐอีซูซุทุกคนนะคะ จองรถกับทางทีมเรารับไปเลยค่ะ ฟิล์มภายในเซ็ตเต็มพร้อมโปรโมชั่นต่างๆให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้น Mu X Active จัดเต็มสเกิร์ตแบบนี้ทางเราก็มีบริการให้นะคะ หรือพี่ๆที่ชอบเซ็ตจัดเต็มเซ็ตช่วงล่างพร้อมล้อแม็กหล่อๆแบบคันนี้เลยบีมแล้วก็ทีมงานพร้อมดูแลให้ทั้งหมดเลยค่ะ หรือจะเป็นออปชั่นสาย clean ของตัวรุ่น Ultimate ทางเราก็มีบริการให้ครบทั้งหมดนะคะ พร้อมส่วนลดของแถมจัดเต็ม แล้วมาเจอกันวันที่ ยี่สิบแปด มีนานี้ที่เมืองทองธานีกันนะคะ พร้อมแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษให้กับพี่ๆแน่นอนค่ะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่จองตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนานี้ค่ะ รับไปเลยค่ะ ตัวเซตฟิล์มภายในเซตเต็มให้กับพี่ๆค่ะ ของทีมงานอิฐอีซูซุเท่านั้นนะคะ แล้วเจอกันในงานนะ บ๊ายบาย ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อรุ่นไหนนะคะ ก็รับไปเลยตัวชุดสเก็ต
สเก็ตคืออะไร
สเก็ต ก็พี่อะเดินมาพอดี
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ปะ สเก็ตเล่นอย่างนี้ปะ